เป็นการถอยหลังระหว่างอาจารย์กะน้าดาวนะครับ
ระหว่างอะไรพูดให้ดี ลูกศิษย์อาจารย์กับลูกศิษย์
ลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับ มาส่งการบ้านอาจารย์
ครับ โหไปนี่
เริ่มเลยครับ
น้าดาวอย่าเร็ว ทำไมเร็ววะ
นั่นช้าแล้ว
น้าดาวทำไมขี่เร็วทำไมถอยเร็วจัง อุ้ยเร็วว่ะ โอ้โหเร็ว โอ้ยไม่ไหวหายไปไหนแล้ว โอ้ย
เห็น
โอ้ผมตามไม่ทันผมกลัว
เหรอ
กลัวครับ
โอ้โหอาจารย์
เร็วไปครับ
อาจารย์ตอแหลแน่เลยเนี่ยอาจารย์บอก
อาจารย์แกล้งออมให้ครับ
เฮ้ยถอยเร็วผมกลัว ไม่ได้ออมกลัว ถอยเร็วมากอะทำไมอะ รอไม่ได้เหมือนใครคนนะ
อาจารย์